รถอันนี้นะครับมีท่านจะรับมาขึ้นตาผู้ใหญ่เคุนคุยกันเองนะไม่เกี่ยวกับผมหรอกนะกระชื่อทุกอย่างนะครับก well. so ็เคลียร์หมดแล้วล่ะนะครับรทุกอย่างแลองเท้าก็ยางเงียบก็ปกติทุกอย่างเด้อนะครับไม่มีรอยอะไรนะทุกอย่างก็เงียบก็ปกติทุกอย่างนี่แหละ สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านสวัสดีค,ครับสวัสดีครับตอนนี้เรากําลังมุ่งหน้าไปที่บ้านหินเหล็กไฟนะครับพี่น้องครับก็ตาม,มที่บอสได้มีคําสั่งมา,าให้เราไปนะครับที่บ้านหินเหล็กไฟเพื่อนะครับผมไม่นกประกางนุ้ยนะครับทาตามนโยบายที่บอสสั่งมาก็แล้วกันเอาเอาเป็นบ้านอย่างนั้น ก็คือง่ายๆว่าเอารถคันนี้นะครับ B M ไปคืนเจ้าของเขานะครับนะก็ตรงๆอยงสี่แล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบอกมาจอย่างใดผมกับบอกไปยังสั้นนะครับก็แค่ก็เอาง่ายๆว่าให้เป็นความสบายใจทั้งสองฝั่งสองฝ่ายก็แล้วกันนะครับมันจะได้ไม่มีทียังทีตองข้างคาใจกันของเพิ่นก็แล้วกันเพิ่นก็เลยว่างั้นพี่นุ่ม ผมติดงานพอดีพี่หนุ่มกับแม่กับน้องอุ้ยเป็นทุละให้หน่อยก็แล้วกันก็เลยอ่ะได้ครับก็เลยมาครับตอนนี้ถึงเลืองแล้วลหละนะครับก็จะเข้าไปบ้านหินเหลไฟลทีน่นี้พวกผมก็จะเอาบีเอ็มคันนี้ไปจอดไ้ให้ที่บ้านนะครับที่บ้านอ่าก็หาแพร่าเพลา,ะพานะครับหลังจากนั้นมู่ผมก็เสียเอารถคันฟอร์ดสีดานะครับที่เป็นชื่อพี่บ้านฟินแลนด์กลับบ้านที่ขอนแก่นนะครับเนาะอ่าราการถบ้าน ก็ก็จะเอาดับเหมือนกันนะครับก็คือเสี่ยวไปใส่ประโยชน์อยู่ที่ขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้สิ่ําเนี่ยแหละล่ละเนาะเดี๋ยวฝา่ฝาวนิดนึงเพราะวา่ารถตอนนี้ยังติดแล้วก็คนเล่นสงการเยอะมากนะคะค่อยๆไปค่อยๆมากอยู่นหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาไปบอกกันอยู่บ้านปอดบีกกันอยู่ที่วันนี้เรียกไฟนอบาดลังไงอหนอไปเดิทนทางแล้วกันพี่น้องครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับมาถึง บ้านนะครับบ้านบอสแล้วนะครับก็คือบันทิงเล็กไส้นะครับบ้านสวนนี้ของเพื่อนเปรียนแล้วก็อันนี้ของบ้านก็แคที่นี่ที่น้องครับถึงแล้วก็คือเราลดอันนี้นะครับมีเท่าไหร่จะับมาขึ้นตามผู้ใหญ่คุยกันเองนะไม่เกี่ยวกับผมหรอกนะแต่ชื่อทุกอย่างนะครับก็เลียรหมดแล้ว่ะนะครับต้องทำอะไรของเ้าบอส อย่างเงาะก็ปกติทุกอย่างเด้อน,นะครับไม่มีอะไรนะครับปกติทุกอย่างเด้อน,นะครับทุกอย่างเราไม่ยุ่งเราไม่ได้แตะอะไรทั้งสิน้นนะครับมาปกติเนาะขนะนะนะ้างหน้านะครับก็จะมีแค่เล็กน้นอยที่ <c oughs> นะครับอย่มีปกติพ่อพ่อเพิ่งล่าสุดนะครับล <c oughs> ่าสุดนะครับเอฟซีนะเพราะว่าเราเพิ่ง ไฟถึ้นมาคือเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมาออไม่มีรอยอะไรนะ<า>ทุก,ทอ,กทอย่างเมื่อพี่น้องได้ปกติทุกอ,อย่างเลยปกติทุกอย่างนะครับล็อกรถละทีนี้นะฮะพี่น้องห้ากสิมาเอาคัานี้ขึ้นรับไปทําไปใส่งานวอร์บรอดแล้วว่ามีโดดใส่งานนะครับทุกอย่างก็เกจการลมคือ วัดพี่บ้านพี่แลนคุณสั่งมานาะงบอลผม,มว่าถือวิสาสะเองก็คือเราจะเอาคันนี้กลับไปใช้นะครับด้วยเหตุผลอยีอย่างนั้นผมยิ้มเบาๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพคนไปคุยกันเองนะครับเพราะวจะเอาขั้นกลับขึ้นแต่ว่ากระชีผ้านเนี่ยทับน้องอุ้ยเพื่อนเบิงนะ่งบ้านเพราะว่าเพื่อนบ่เคยเห็นตรงนี้นั่กันที่ผ้าบุญอ้อลืมอีกอีกขั้นหนึ่งก็คือเสียวขั้นนี่ครับพี่น้องแล้วก็จ่ารถบ้านหรือรถนอนนี่แหละอ่า เอากลับไปบิวอินเพื่อใช้งานนะครับในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะต่อไปทําแบบไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็จะเอาไปอยู่นะครับเราจะเอาไปบิวอินเทิ้งยางเองแต่เรื่องของคุณพันธุ์พิษเ่นเราเถอะก็ไม่อยากจะหนุเหนเรื่องของเพื่อนดอกอันอน,นั้นนี่ก็ปลับไปพุยกันเอาเองแต่ว่าผมทีท่ไทยเพิ่งว่านี่คือเราเอามาคืนโดยสมบูรณ์แล้วนะก็คือทุกอย่าง ชัดจริงก็คือเอาปลาคืนให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะตามนั่นนะครับคืนจริงก็อยู่ที่นี่แหละบ้านฟอสน,นตามนั่นนะครับพี่น้องขอพูดในไลน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจผู้บ้านฟินแลนด์แล้วก็อ่าค่ายเพลงโทเกียมิวสิกนะครับพี่น้องขอพูดในสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ